ตอนนี้ผมยังอยู่ที่บ้านเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพราะว่าจะไปตวยซ้อหาคนที่อยู่ในรูปถ่ายเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาว่าเป็นจะไดพ่อง รูปชุดนี้อาจารย์ศิระเปิ้นได้ถ่ายไว้สมัยที่มาแอ่วจังหวัดแม่ฮ่องสอน และหมู่บ้านที่เปิ้นมาแอ่วตอนนั้นก็คือเมืองปอน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็คือเวลาที่เปิ้นได้ถ่ายเก็บบรรยากาศของวิถีชีวิตของพี่น้องเมืองปอนไว้ ในรูปชุดนี้จะมีอยู่หลายสิบรูป มีตึงรูปคน รูปละอ่อน รูปบรรยากาศของเฮือนในสมัยนั้น จะมีอยู่รูปหนึ่งที่จะหันสาวกำลังหาบน้ำ โดยใจไม้การหาบน้ำโป้ที่เป็นสังกะสี ผ่านหัวไม้ไผ่ต่างหลังจะหันเฮือนที่มุงตองตึงอยู่ ผมสอบถามปอจะฮู้ว่าคนที่อยู่ในรูปนี้ชื่อว่าป้าส่อง ก็เลยจะไปโตยหาป้าส่อง เพื่อใครฮู้ว่าสมัยนั้นเป็นจะได ตอนนั้นอายุหมอกใดเป็นจะได้ว่าหาบน้ำ ขอบอกว่าลูกสาวป้าส่องงามขนาดเลย ว้าว จะงามหมอกใดก็โตยผมมาพอเนอร์ สวัสดีครับแม่บ้านป้าซองหลังไหน หลังนี้ก็ครับ อ๋อ สวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
วันนี้ผมมาเจอตัวแต้ตัวจริงๆแล้วครับที่อยู่ในสมัยเมื่อหาบน้ำเนาะ
<chuckles> เจ้า
เดี๋ยวนะโอ้แล้วก็ตอนนั้นไผ่มาถ่ายรูปป้าซองอะครับ
มาฮู้จักเปิ้นนะเจ้า เปิ้น ถ้าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่านักศึก
นักท่องเที่ยวเปิ่นมานักก่อ
ษาก็ ก็มาฮู้นะ
แต่ตอนนั้นเปิ่น
จำ
กาย
จำไม่ค่อยได้ละเจ้า
แต่ตอนนั้นหาบน้ำจากน้ำบ่อเพิ่งมากะ น้ำบ่อไหนครับ
น้ำบ่อเหนือเปิ้นก็เจ้าหาบมานี่นี่บ้านหลังเก่าหลังนี้เนาะ สมัยแต่ก่อนอยู่ตรงนี้บ้านพ่อบ้านแม่ แต่มาใจบ้านหลังนี้แล้วมันรื้อแล้วแปลงใหม่ละ
อ๋อ อ๋อกะ
เจ้า
หลังเก่านั่นโดนรื้อไปละ
รื้อไปละ แล้วก็หัวนี่จะเป็นหัวไม้ซางเนาะ
หัวแม่สาง
เจ้า
อ๋อ แล้วก็หาบน้ำลูกปุ้นหมา
เจ้า ปูนบ้าน บ้านพ่อแม่สามีหลังเหนือ หลังที่สามที่สี่ปุ้นเป็นเปิ้นมีน้ำบ่อเนาะไปตักปุ้นแล้วก็หาบมานี่ <chuckles>
ครับ หาบมานี่ หาบมาลงบ้านหลังนี้
เจ้า เจ้า
แล้วปะป๊านอกท่องเที่ยวพอดีเลย
เปิ้นเดินตามถนนเปิ้นหันหาบแล้วเปิ้นก็ถ่ายเนาะ ก็มาฮู้ว่าเปิ้นถ่ายนะ
ถ่ายเลย ครับ ก็
แต่เปิ้นเอามาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก
ตอนนั้นดังเลย
ก็เลย เออ
เออ คนเลยตื่นเต้นกันเลยเนาะ
<chuckles> เออ
คือเปิ้นกล้าเอารูปนั้นมาโชว์อะเนาะ
เจ้า
โห แล้วก็ผมก็ได้หานรูปนั้นกันเลยว่าเดี๋ยวผมมาเมืองปอนก็เลยอยากมาซ้อหาคนที่อยู่ในรูปที่เหลืออยู่
อ๋อ
เพราะหลายคนก็ดูแม่อุ้ยตีอยู่ในรูปนั้นเปิ้นจะไปกันหมดเลยเนาะ
เจ้า
ก็เลยเจอ ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ผมได้มาเจอ
เจ้า
<laughs> ปีสองสองนี่เนาะ
<laughs> เจ้า
เดี๋ยวครับ ผมมือห้องห้องว่าได้ป้าซองหรือแม่
แล้วแต่จะฮ้องเจ้า
แม่ครับ เดี๋ยวขอแม่ลูกมาพอกำมาจี้กำตีสมัยก่อนนั่นเฮือนหลังเก่าหลังนี้ครับแม่
เจ้า นี่บ้านหลังเก่าเนาะเจ้า
บ้านหลังเก่าตีอยู่นี่นะตีสมัยพ่อแม่อยู่
เจ้า เจ้า
แต่ว่าตอนนี้แปลงข้างที่สองละ
เจ้า
แล้วสมัยก่อนนี้แม่เตียวมาตั้งไหนนี่
แม่ เนี่ยเตียวมาจากถนน เนี่ย
เตียวมาจากโรงเรียน
หลังบ้านหลังที่หนึ่งสองสามหลังที่สี่พุ่นนะเจ้า
อ๋อหลังที่สี่
หลังที่
จากนี่ไป
จากหลังที่สี่แล้วก็เดินมาเนี่ย อ้อมมาเนี่ยเจ้า
อ๋อมานี่
อ๋อเนี่ยเปิ้นก็ถ่ายอยู่เนี่ย ตรงนี้อ่ะ
มุมนี้พอดี
เจ้า
สมัยนั้นยังเป็นหัวสลาบหัวอย่างครับ
หัวไม้ซางอ่ะเจ้า
หัวไม่สางอยู่
เจ้า
ตีหันหูเมื่อนะ
เจ้า
<laughs>
ใส่กุ๊บเนี่ยเนาะ
ใส่กุ๊บเห็นนะครับแล้วก็ไปย้อมหันหน้าด้วยนะ
<laughs> เปิ้นถ่ายมาตั้งหลังเนาะ เปิ้นถ่ายมาตั้งหลังเนี่ย
อ๋อคล้ายๆเปิ่น
เปิ้นถ้าจะอยู่แถวนี้ถ่ายเจ้า
แถวนี้เนาะ เออแล้วตอนนั้นก็เฮือนหลังนี่ยังอยู่อยู่นะครับ
อัน อันนี้เป็นบ้านหลังใหม่เนาะอันหลังที่เปิ้นถ่ายเป็นหลังเก่าเนาะ
หลังใหม่นะครับ หลังเก่าน่ะอยู่ตานี่อยู่น่ะ
เจ้า อยู่ที่เนี่ยเจ้า
แล้วมาฮู้คิงตอนไหนว่าเปิ้นทายไปครับ
ก็มาหัน <laughs> ในเฟซบุ๊กนั่นนะเจ้า
หันนี่บ่เหมือนนี่เนาะ
ตั้งปีแล้ว ปี ปีแล้วนี่ก็หา
สวัสดีครับแม่อีแม่ไปเอาเกี้ยไหนมาขายหอมหมวยสนับสนุนเกี้ยอีแม่กำ
<laughs>
เอาแล้วนะแม่อ่าแล้วก็ตอนนั้นแม่กันเฮือนหลังนี้เนาะ
เจ้าอยู่
อันนี้เป็นเฮือนเก้า
อ๋อ อยู่บ้านหลังเนี้ยเจ้า
ครับ
<laughs> พุทเตอร์
แล้วก็แม่หาบหน้ามาก็แม่ก็เข้าบ้านหลังนี้กะ
เจ้า เข้าบ้านหลังนี้
อ๋อ
มัดสิบ มัดคันเหรอ
แล้วนี่
มัดสิบบาท
เข้าเป็นเฮือนเก้าหลังนี้เต้เนาะ
เจ้า
<laughs> อ๋อแล้วตอนนี้มาเอาครอบครัวแล้วก็เลยมาแปลงบ้านนี่กะ
<laughs> เจ้า เอามีครอบครัวแล้วก็เลยมาแปลงบ้านที่นี่
แล้วตอนนี้แม่มีลูกกี่คนล่ะ
มีสองคนเจ้า
ใหญ่หมด
ใหญ่หมดละ
มีหลานละ
หลานนี่ยังบ่มีเตื้อ
อ๋อกะ
เจ้า
<laughs> แล้วตอนนี้เดี๋ยวลูกอีแม่มาหันนี่เดี๋ยวจะดังแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> อาเจอนี่แม่นางบ้านก็ได้ครับแล้วตอนนั้นเมื่อก่อนมันเป็นอย่างเฮือนของแม่เมื่อก่อนอ่ะ
เจ้า ที่นี่กะ
ครับ
เป็นบ้านของแม่อุ้ยที่อยู่ทางใต้เนี่ยเจ้า แล้วก็เปิ้นแบ่งตี้ขายฮื้อแล้วก็
อ๋อ ครับ
มาซื้อตี้เปิ้นแล้วก็มาแปลงบ้านเนี่ยเจ้า
ทำมาแปลงนี่เนาะ
เจ้า
ก็ว่าหันหูปนี่มันต้องคือแล้วสมัยเป็นสาวอยู่เนาะตอนนั้นแต่งงานใหม่
เอ๊ะก็หาแต่งงานใหม่เจ้าเจ้าแต่งงานใหม่ยัง
มีลูกนี่ยังตอนนั้น
ยังเลยเจ้า
ยังเลย
ยังเจ้า
อายุเท่าไรตอนนั้นนะครับ
สิบแปดค่ะ
สิบแปด
เจ้า
เปิ้นแต่งเจ้าอ่ะเนาะ
<laughs>
และ ป่อ ป่อบ้านนะครับ
พ่อบ้าน
สวัสดีครับป่อครับ
<chuckles>
ป่อเลยจีบเลยบ่ เป็นหมู่บ้านเดียวกันครับป่อ
โห แม่นะหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
หมู่บ้านเดียวกัน
เจ้าทัดกันกี่หลังนี้เหรอ <chuckles> หลังที่สี่ที่ตะเกียน
อ๋ออยู่หลังนี่เนาะ คนเฒ่าเปิ้นยับใส่กันนี่
<chuckles>
เออ
เป็นตอนแรกเป็นเพื่อนกับพี่ชายเนาะเปิ้นก็ไม่แอวหากันตึงวันเนี่ย <chuckles> ก็เลยมาติดน้องสาวเอี้ยกะ
อ๋อ ครับก็เลยมาติดน้องสาวเลยเลือดจีบกันเลยเนาะ
<chuckles>
ก็เลยเปิ่นกู้เปิ่นฮบบุพเพสันนิวาสเนาะ เออ
<chuckles>
แล้วในรูปนี่อัดไว้กันนี่
มาได้อัดเจ้าแต่เก็บไว้ในโทรศัพท์อย่างเดียว
อ๋อตะกี้ผมเปิด เปิดในคอมพิวเตอร์ คือน้องพลอยครูปุ้ยแล้วก็ดูว่าอันนี้เป็นไผเป็นไผอีกอะ
เจ้า
น้องพลอยก็บอกที่พลอยที่ร้านกินหนมอะนะ
อ๋อ
ที่ขายกาแฟนะมันก็บอกว่า
อ๋อ
อันนี้ของป้าซองแม่ซองอีเนาะ
อ๋อเจ้า
เปิ้นเย็บผ้าอยู่อีเนาะ ก็เลยมาโต้ยหายเนี่ย
<chuckles>
ไปหาแม่โสภาก่อนเนาะ
เจ้า
แล้วสดมาหาเนี่ยเจอพอดีเลยเปิ้นว่าต้องอยู่บ้านนี่อีหรอ
อืม
ดีใจแล้วครับที่ได้เจออีแม่
<chuckles> บ่ได้ไปไหนอยู่บ้านเย็บผ้าตึงวันน่ะเจ้า
เย็บผ้า ตั้งแต่ท่านแต่งงานก็เย็บผ้าตลอดเลย
อ๋อตอนท่านก็ทำไร่ทำสวนเนี่ยก็หามาเย็บผ้าประมาณซาวกว่าปีเนี่ยเจ้า
อ๋อ ดีใจก็ได้ หันเป็นคนในรูปมัน
โอ้ก็ดีใจ <chuckles>
<laughs>
โอ้นึกมาถึงว่าโอ้ภาพเก่าสมัยแต่ก่อนเนาะอี
ครับเดี๋ยวอีแม่เย็บผ้าอย่างครับ
เย็บเสื้อ
ปาผมไปพอได้ก่อนแล้วแม่เย็บขายกะ
รับจ้างเย็บเปิ้นมาได้
รับแจ้งทรงนี่กะ
รับจ้างทำของเปิ้นนะเจ้า
อ๋อเป็นเสื้ออย่างแม่ ขอนี่ เสื้ออย่างครับแม่
เป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเปิ้นฮ้องเสื้อ
นึกว่าแม่แม่เย็บทรงขายนะ
อ๋ออันแม่มาได้ทำขายแม่รับจ้างของเปิ้นเนาะ
ครับ ไม่มาพอเย็บเย็บเสื้อเหรอ อ่าตามออเดอร์
เจ้า
อ๋อ
เนี่ยเสื้อแบบเนี้ยเจ้า
ครับ
อันนี้ อันนี้ทำกระดุม
เสื้อไต
ครับ
เนี่ยเสื้ออย่างนี้มาใจเสื้อไตปักดอกนะแต่เปิ้นก็ ฮ้องว่าเสื้อไตเสื้อเนี่ย
ครับ
เป็นสินค้าโอท็อปของเมืองปอนเนาะเจ้า
โอท็อป ครับมือปอดเลยเนาะ
เจ้า
อันนี้เปิ้นมาสั่งกะเจ้าแม่หรือว่าอันนี้ตัวอย่าง
อันอันนี้เปิ้นเย็บมาฮื้อแล้วก็อันฮื้อติดกระดุมฮื้อทำกระดุมแต่อันแม่ก็เย็บเหมือนกันน่ะ
อ๋อ
อืม
เนี่ยเจ้า
มันแต่เนาะ มันขนาดอะ
<chuckles> อันมันก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
อ่า
<chuckles>
กระดุมทำเองกะเจ้าแม่
เจ้าทำเอง
อ๋อ
อันนี้กระดุมแม่น
เป็นแบบไหนเจ้าแม่กระดุมอย่างอี้เลยกัน
ก็อันนี้เปิ้นฮ้องกระดุมดอก
กระดุมดอกเป็นลายดอกโดยเฉพาะเป็นของของ
ลายดอกเจ้า
เมืองปอนนี่เลยกะเจ้า
เจ้าเป็นของเฉพาะของเมืองปอนเลยเจ้า
อ๋อ นี่วิถีอาชีพล้วนๆเลยเนาะแม่เนาะ เห็นแม่บ้าน
อืมเปิ้นก็จะแต่งเป็น
แล้วช่วงนี้มาไปทำนาทำสวนทำไรไง
อ๋อบ่ได้ทำเมินแล้วเจ้า
มาทำเมื่อแล้วเนาะ
เจ้า เพราะว่าอันแฟนเปิ้นทำงานประจำตอนนี้เปิ้นเกษียณละมาอยู่บ้านก็เลย
อ๋อ ก็เลยมีเงินเดือนประจำสบายเลย
<laughs>
อืมวันนี้ได้เจออีกแม่ละ แม่ไปลืมอาร์ตรูปตีเปิ้นถ่ายแม่ไว้เนอะ
เจ้า
มาติด ติดไว้นี่เนอะ <laughs> ป้าสุภาพเปิ้นถ่ายเปิ้นเปิ้นถ่ายแล้วเปิ้นไปติดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิ้นในเสาอาหารอยู่อะ
<laughs> อ๋อ เจ้า
อืมหาบหน้ามีว่ะ
หาบน้ำสมัยแต่ก่อนเปิ้นบ่มีน้ำประปาเนาะ
ละ เดี๋ยวก่อนแล้วสมัยก่อนเปิ้นอย่าง เปิ้นแม่อย่างต้องไปหาบน้ำตุ๋ย
บ่มีน้ำประปาเปิ้นก็ ไปหาบน้ำตามบ่อน้ำอันตามหมู่บ้านเนี่ยเจ้า
ครับ
แล้วก็บ่อน้ำน้ำบ่อก็บ่ใจ้มีนักนะแต่ก่อนนะมาเดี๋ยวนี้ใครมีใครมีอัน
อ๋อ
กูบ้านแล้วเนาะ
กู้บ้านละ
ครับ
อืม แต่ก่อนนี่น้ำบ่อมันมีเป็นตี้เป็นตี้นะแม่เนาะ
อ๋อเจ้ามีเป็นตี้เป็นตี้
โอ้หมายความว่าตอนนั้นเป็นหน้าที่ ของอีแม่
เจ้า
แม่เป็นลูกลากอะ
มาใจเจ้า เป็นลูกคนที่สามพ่อแม่มีลูกห้าคนแต่เป็นอันแม่ยิงคนเดียว
ครับ
นอกนั้นเป็นผู้ชายหมด
อ๋อ <laughs> หน้าที่แม่ยิงต้อง
แล้วหาบน้ำนี่หาบวันไหนกี่หาบ
<laughs> โอ้วันไหนสี่ห้าหาบเหมือนกันต้องต้องตักกู้วันนะ
ตื่นเจ้ามานี่ไปตักเลย
อ๋อเมื่อค่ำถ้าตันเมื่อเจ้าก็เมื่อเจ้างั้นก็เมื่อค่ำอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ อืม
ว่างตอนไหนก็ไปตัก
แล้วก็ทุกบ้านเพิ่นก็หาบน้ำกัน
เออหาบน้ำเหมือนกันนะสมัยแต่ก่อนมันมีน้ำประปาเนาะ
อ๋อ
<laughs>
โอ้แสดงสมัยก่อนนี่หาบน้ำกันเนาะ
เจ้า
แล้วเดี๋ยวนี้ไปมีวะเนาะ
ไม่ค่อยมีแล้วนะหาบน้ำนี่นะเปิ้นมีประปากันกู้กู้บ้านนะเนาะ
หาบน้ำ แล้วไม่การกู้นั่นยังมีอยู่ครับ
มามีละ <laughs> อ่าน้ำกู้ก็มามีละ
<laughs> น้ำคู่ก็มีแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ถ้ามีนี่เด็ดเลยเนอะ
เออ <laughs> มันได้เก็บไว้เนาะ
ถ้าเด็ดถ้ามีนี่มีการประมูลเนอะหาบนี่นะที่อยู่
เนอเนาะ
ในหูปเมื่อปีสองสองนี่นะ
<laughs>
อ๋อ
อืม
โอ้ยขอบ อันนี้ลูกแม่
แล้ว
อันนั้นลูกสาวเจ้า
อืมมีกี่คนเจ้าแม่
มีสองคน
ลูกสาวทั้งคู่
ป้อจาย
ป้าจายคน
คนหนึ่งลูกสาวก็ไป เป็นครูดอยอยู่นะ
จาหมูจะจุมครับ
ก็หาก็หาสอบบรรจุผ่านนี่
อ๋ออยู่ที่ไหนเจ้า
อยู่ทุ่งรวงทองอยู่อันโรงเรียนอันชายแดนน่ะ
อ๋อ
แต่แถวนี้เนาะ
เจ้าทุ่งรวงทอง
แม่เสลียง
อยู่บนดอยเนาะ
อยู่บนดอย
จาหมูจะจุมครับหันหันหันแม่ส่อง งามนะ เดี๋ยวพอลูกสาวเป็นสำงามเดี๋ยวพอเนอะขออนุญาตให้พอเนอะ
<laughs>
<laughs> โชว์ได้ก่อน
เจ้า
<laughs> โสดก่อ
ยังโสดอยู่เจ้า
ยังโสดอยู่
<laughs> ย้ำว่ายังโสด
จาหมูครับ
<laughs> ยังโสดอยู่
ย้ำว่ายังโสดเป็นครู
อ่าจะไปอยู่บนดอยลงมาห้องกับเจ้า
ไปอยู่บนดอย
ลงมาเหมือนกันเจ้า
ดูนะครับ และจะตะลึงนะครับ
ดอยไหนคะแม่
อันบ้านแม่ลางิ้วโรงเรียนตชดแม่ลางิ้ว
อ๋อแม่ฮ่องสอนเนี่ยเนาะค่ะ
เจ้าอยู่ในเขตแม่ฮ่องสอนเนี่ย
นี่ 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 งามกว่าครับเจ้าหมูเจ้าจุ่ม นี่ แล้วจะแล้วเจ้าหาว่า
แล้วลูกป้าจายอยู่ตังใดแม่
อืม
ลูกป้าใจอยู่ลำพูนไปมีครอบครัวอยู่ลำพูนพุ่นน่ะเจ้า
อ๋อ
อืม
สร้างครอบครัวอยู่ลำพูนปุ่นเนาะ
เจ้า
<laughs> ลูกสาวแม่ชื่อหยัง
ชื่อเล่น
ครูหยัง
ชื่อเล่นน้องไอติม
น้องไอติมชื่อ
อืมครูไอติม
ชื่อแต่นางสาวนลินี
อ๋อ
กำลังได้ไปเป็นครูดอยนะ
ณลินี เจ้าไปอยู่พุ่นสองปีกว่าแล้ว
ไป สองปีแล้วบ่แถมน้อยก็ย้ายมาเนาะ
ก็มาฮู้นะเจ้าเปิ้นจะเปิ้นจะเรียกตัวเมื่อใดก็ฮู้ก็หาสอบผ่านนี่ สอบบรรจุครูผู้ช่วยก็หาผ่าน
อ๋อ ครูผู้ช่วยได้ ตั้งลุ่มเนี่ยเนาะ
แต่ยังบ่ฮู้ว่าจะได้ไปอยู่โรงเรียนไหนต้องไปสอบภาคคอแหมเนาะ
อ๋อ
มีนานี่ก็เปิ้นจะเรียกสอบสัมภาษณ์สอบภาคคอ
อืมขอให้ได้อยู่ใกล้บ้าน
ก็ว่านั่น <laughs> เอ็นดูอยู่บน
<laughs>
เออ
ดอย แต่เปิ้นก็อยู่ต้วยละอ่อนดอยเปิ้นก็
เปิ้นก็ม่วนเนาะ
ม่วนเจ้า
ดีใจแล้วครับเห็นว่าสบายเป็นข้าราชการแล้วสบายเลย
เจ้า
แม่ก็ดูแล
ของแม่นี่ห้ามทำก้ากระดุมอีเนาะแม่เนาะ
เจ้าอันกระดุมนี่ก็ทำเสื้อนี่แม่ก็เย็บเหมือนกันนะ
อ๋อเสื้อก็เย็บเหมือนกัน
เจ้าข้างนอกผ้าเปิ้นเอามากองไว้ยังไม่ได้ตัดเตื้อเย็บไปแล้วรุ่นแต่ว่านี่เสร็จไปละสิบ
อ๋อ เจ้า
อืม
สิบห้าผืน
อ๋อเย็บเป็นล็อตอีเนาะแม่เนาะ
เจ้า
อ๋อ แล้วเปิ้นเอาไปขายไหนเจ้าแม่
อืม
เปิ้นเอาไปขายเนี่ยตามจังหวัดเนี่ยเจ้า
อืมเปิ้นมาจ้างเอาเป็นล็อตเป็นล็อตอีเนาะ
อ๋อ เปิ้นรับออเดอร์มาอย่างเงี้ยเจ้าเปิ้นก็มาจ้างเย็บ
เจ้า ของแม่เย็บเสร็จก็ลวดกระดุมเลยเนาะ
เจ้า
อีแม่ สมัยก่อนห้องเมืองด้านนี้มันไหลตลอดเนาะ
เจ้าไหล
บัดเดี๋ยวนี้ก็ไหลอยู่เนาะ
มันเดี๋ยวนี้ก็มันเหมือนนักเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะน้ำมันค่อยแห้ง
อ๋อ
แต่ก่อนนี่น้ำนัก
น่าขนาดเลยกะ
เจ้า
แต่ก่อนเราตักเอาจากน้ำเหมืองก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ
มาได้ น้ำเหมืองก็ใจซักผ้าเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อแต่น้ำกินน้ำใจต้องไปตักเอาต้องไปหาบเอา
แต่มาเดี๋ยวนี้ อ๋อตักน้ำบ่อเจ้า
แม่เขาใจ ใจน้ำเหมืองนี่ซักผ้า
เจ้าแต่สมัยแต่ก่อนนะเจ้าแต่มาเดี๋ยวนี้ <laughs> มาใจละ
หน้าบ้านเลย ครับ แต่ บ่ได้แล้วเนาะ ล่าน้ำเหมืองนั้นลูกตังใดมาครับแม่
โอ้ไถ่ลูกมาตังหัวปุ่นอะตังหัวปอนปุ่นอะ
ครับ ตังปุ่นเนี่ยตังดอยปุ่นนะ
เจ้า
อืม
ปุ่นอะตังหัวปอนปุ่นอะ
ครับ สบายเนาะคนเมืองปอนนี่นะ
<laughs>
ซักผ้ามีน้ำถึงตีเนาะหน้าบ้านเลยเอาซักผ้าได้เลย
หาอยู่หัวนี่ก็จะได้นะวันนี้หน่อยเนาะ
เจ้า
เออ เออวิถีคนแบบเก่าสมัยก่อนเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสองเนาะ
เจ้า
ที่แม่ได้หามน้ำอยู่
หาบน้ำอยู่
แต่ก่อนนี่ซักผ้านี่มีผงซักผ้าก็เจ้าแม่
<laughs>
<laughs> มันจะเป็นอันอันอย่างเปิ้นฮ้อง สบู่ลายเป็นก้อน
อ๋อใจสบู่ลาย
อืม
ซักผ้า
สบู่ลายเกยหันก็ฮะ
เคยหันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วมันฟ้าขาว
อ๋อ
เออหันนะ
เกยหันอยู่
<laughs> อืม
ฮะ ดีใจที่เจอแม่ละ
<laughs>
คือใครคือ ถ้าบอกว่าถ้าเจ้าหมูจะจุม มาแอวเมืองปอนเนาะมาแอวโฮมสเตย์ป้าคำหลู่เนาะ
เจ้า
ลวดมาแอวนี่มา สัก
แม่มาแอวหาแม่ได้เนาะ
ได้เจ้า
มาแอวไฮแม่บุคคลในรูปนี้ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยนี่นะที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยหน้าจอข้างๆเนี่ยคือสมัย
<laughs>
แม่ส่องหาบน้ำเนาะแล้วมีบ่าวนักท่องเที่ยวมาลักถ่ายรูป <laughs> โอเคขอบคุณนี่ขอบคุณแม่ซองมากๆเลยครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้า
ประกาศจะหมูจะจุมเลยเนอะลูกสาวแม่ซองโสดอยู่นะครับ
<laughs>
สนใจมาแอลหาแม่ซองก่อนเนอะมาเจรจากับแม่ก่อนโอเคสวัสดีครับแม่ครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า